ครับ อันนี้ก็คือปัจจุบันนะครับ System Normal นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการให้มัน Trouble นะครับ โดยการปลดหัวอุปกรณ์นะครับ ครับ ตัวนี้ก็คือปลดหัว Detector นะครับ เอ ดี เอส ศูนย์หนึ่ง นะครับ อันนี้ ศูนย์ หนึ่ง ออกนะครับ เดี๋ยวก็รอสภาวะของตัวตู้นะครับ นะครับ กรณีที่มี Trouble นะครับ ก็จะเด้งไปนะครับ เราสามารถ acknowledge จากปุ่มตรงนี้นะครับ สามารถซูมขยายได้โดยการซูมเมาส์เข้าไปนะครับ นี่คือ trouble นะครับ สถานะตรงนี้ก็คือเป็น no response นะครับ ก็คืออุปกรณ์หายไปจากระบบนะครับ อุปกรณ์หายจากระบบ ต่อไปผมจะคืนค่าโดยผมจะใส่อุปกรณ์กลับคืนนะครับ ตอนนี้ใส่อุปกรณ์แล้วนะครับ พอหลังจากใส่อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นเป็น System Initialize นะครับ ตอนนี้เราก็กด Acknowledge หนึ่งครั้งนะครับ หลังจากตรวจเช็คระบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือข้อความนี้ก็จะหายไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ ลำดับต่อไปเดี๋ยวผมจะทดสอบก็คือการทดสอบ alarm นะครับ ทดสอบ alarm ก็จะเปลี่ยนสีตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอข้อความตัวนี้หายไปแป๊บหนึ่งนะครับ ในช่วงที่เรารอนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ในกรณีที่มันผิดปกติหรืออะไรเนี่ยมันสีตัวนี้มันจะเปลี่ยนไปนะครับ มันก็จะมีสี normal นี่ก็คือสีเขียวนะครับ ถ้าเป็น trouble ก็จะขึ้นเป็นสีออกเหลืองๆอมส้มนิดนึงนะครับ หรือถ้าในกรณีอีกที่หนึ่งก็คือกรณีที่มีการ disable นะครับ หรือการปิดระบบนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีอย่างนี้นะครับ เป็นสีออกม่วงๆโทนม่วงๆนะน้ำเงินม่วงๆหน่อยนะครับ เป็นสีคราม กด acknowledge นะครับ อันนี้คือ disable ถ้า enable คืนนะครับ ก็จะกลับคืนสภาวะปกติ แต่ตอนนี้ยังทดสอบไม่ได้นะครับ ต้องรอจนข้อความ System Initialize นี้หายซะก่อนนะครับ ถึงจะสามารถทดสอบระบบได้นะครับ ช่วงนี้ก็รอแป๊บหนึ่งครับ ส่วนตัวนี้ก็คือในช่วงเวลารอนะครับ เราสามารถดูข้อมูลย้อนหลังได้โดยการเข้าที่ main menu นะครับ History นะครับ แล้วก็ก็จะสามารถเช็คสถานะได้ว่าเมื่อกี้เกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับ มี trouble นะครับ เมื่อเวลาเท่าไหร่นะครับ มีการ disable เมื่อเวลาเท่าไหร่ แล้วก็การ enable เมื่อเวลาเท่าไหร่นะครับ อยู่ในหัวข้อ history สามารถเลือกเป็นช่วงเวลา หรือเลือกเฉพาะในกรณีที่เราต้องการสมมติว่ายกตัวอย่างเอาเอา disable นะครับ กดโอเคนะครับ ก็จะบอกว่า อ๋อ ในช่วงระยะเวลาเมื่อกี้มีการ disable คือตรงนี้นะครับ สามารถปริ้นออกไปได้นะครับ ปริ้นเป็น export นะครับ print record display ได้นะครับ preview ดูนะครับ เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ ปริ้นนะครับ ก็จะเป็นไฟล์พวกนี้นะครับ สามารถตัวนี้สั่งปริ้นได้เลยนะครับ ตัวนี้ cancel นะครับ เดี๋ยวรอ System Initialize แป๊บหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบ alarm นะครับ ลองทดสอบ alarm ได้เลย อันนี้คือกรณีที่เกิด alarm นะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมานะครับ เป็น alarm นะครับ เรา acknowledge นะครับ แล้วก็ไปตรวจสอบที่อุปกรณ์นะครับ อันนี้คือกรณีที่มัน alarm ก็คือ นี่ผมทดสอบก็คือใช้เป็น smoke address นะครับ ที่หน้าตู้ก็จะฟ้องเป็น address ที่หนึ่งนะครับ ชื่อพวกนี้ก็จะโชว์เหมือนที่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับ เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับเวลาเราจะหยุดก็กด Signal Siren นะครับ หยุดเสียงสัญญาณกระดิ่ง แล้วก็ System Reset ก็คือเครื่องหมายเหมือนเครื่องหมาย U-turn นะครับนะครับ ก็จะมีเสียงบอกว่า System Initialize นะครับ แล้วก็นะครับ อันนี้ alarm ค้างนะครับ เมื่อกี้ฉีดสเปรย์เยอะนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ถ้าเกิดเรารู้ว่าสาเหตุตัวนี้คือมัน alarm บ่อยคือเกิดจากหัวที่มีปัญหานะครับ เราสามารถคลิกขวา แล้วก็เลือกเป็น disable นะครับ มันก็จะมีสองตัวเลขขึ้นมาให้นะครับ ว่าตัวนี้เราทำอะไรกับระบบ ถ้าเรา reset หนึ่งครั้ง siren แล้วก็ reset นะครับ ก็จะเหลือแค่ตัวที่เป็น disable อย่างเดียวนะครับ โอเคครับ การใช้งานเบื้องต้นเท่านี้ครับ